สิ่งที่ผมอยากทำนะฮะหลังจากดูหนังประมาณสามสิบนาทีเนี่ย
อืม
ผมอยากจะเดินไปหาไม้เบสบอลนะอันหนาๆนะ
อืม
ผมจะเอาไม้ใหญ่ๆย้อนเวลาไปเลยฟาดฟาดฟาด
You had me at hello.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็เรามากับประเด็นที่
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนกันอีกเช่นเคยใช่นะฮะ
ไม่ใช่เนิร์ดพอร์ตไอ้บ้า เนิร์ดรีวิวนะครับ
นะขอบคุณนะฮะ Sony Pictures Thailand นะที่ทำให้เราได้มีโอกาสดีๆตอนที่รีวิวไปกับทาง
ครับ
Sony Pictures เนี่ยผมไม่โกหกเลยนะ
ครับ
เป็นช่วงเวลาสองชั่วโมงที่ไวมากแล้ว action scene นี่คือไม่ให้ได้พักกันเลยตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าพี่จ๋าได้ซีนเยอะมากแล้วมีบทบาทที่ค่อนข้างเด่นชัดเจน
มีความเซอร์ไพรส์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ทั้งบู๊ทั้งหมุนนี่คือมาไกลมาก
ถือว่าเป็นโปรแกรมส่งท้ายปีใครหลายคนอยากจะดูอะไรสนุกๆก็ลองดูครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ผมพูดจากใจจริงๆว่าเออมันเป็นโครงสร้างหนังแบบนี้อะไรอย่างนี้ผมพูดเลยภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะชื่อว่าภาพยนตร์เรื่อง
ใช่ ครับ ครับ
Monster Hunter นะสร้างจากเกมเครื่องเพลย์แหละ
เกมเพย์ PlayStation นี่แหละ
PlayStation เนี่ยเราเป็นเกมเก่าระดับหนึ่งเลยแต่ผมเนี่ยจำได้ว่าตอนที่ตัวอย่างหนังออกมาเนี่ยมีช่องหนึ่งเขาเรียกว่า
ครับ ผมด้วย อ่า
Nerdist ทั้งแก๊งเนี่ยคือเนิร์ดกันหมดแล้วพวกนี้แม่งก็เล่นเกมกัน
ครับ ครับ
มันก็บอกว่ามีตัวละครหลายตัวมีสัตว์ประหลาดหลายตัวที่มันอยู่ในหนังตื่นตาตื่นใจกันใหญ่
อืม
นะฮะโดยที่หารู้ไม่ว่าผู้กำกับพอ ดับเบิลยู เอส Anderson เนี่ยเขาลงมนอะไรกับทาง โซนี่ เนี่ยถึงปล่อยให้เขาทำหนังได้เยอะขนาดนี้ Monster Hunter แสดงโดย
อ๋อมิลาโจวิชไงฮะที่เราพูดกันไปนั่นแหละนะ
เมียผู้กำกับนั่นเองแหละ นะฮะนักแสดงอีกคนหนึ่งเนี่ยที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่า
อ่า
เราเนี่ยได้มีโอกาสสุด Exclusive ขอบคุณโซนี่ไทยอีกทีหนึ่งนะครับสุด Exclusive นะได้เจอกับเขาตัวเป็นๆนะฮะบินออกมาจากหนังเลย
ไม่ใช่ ออกเข้ามาในโรงเนี่ยแหละ
<laughs> เข้าไปโรงหนังนะฮะ
อ่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เคยเล่นเกม Street Fighter Mortal Kombat แล้วก็ Monster Hunter นี่เป็นภาพยนตร์ในความฝันของผม แล้วก็เป็นจริงครับวันนี้ผมได้มีโอกาสได้ไปถ่ายทำนะได้ร่วมงานกับสตูดิโอที่ใหญ่มากนะโปรเจกต์ที่ใหญ่ มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก
คุณจาพนมยีรัมย์หรือว่าโทนี่จา
โทษ อืม
เราประทับใจเขาตั้งแต่ตอนดูองค์บากเราก็อยากจะเข้าไปถามเขาเหมือนกันว่าเจอช้างหรือยัง <laughs> แต่เราก็ไม่มีใจกล้าขนาดนั้นเพราะครูเขาด่ากลับมา
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคุณด้า
ครับ
Monster Hunter นะฮะ
เล่าเรื่องย่อกันซะหน่อย
อ่ะคุณเล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อย
นะเรื่องย่อนี้ง่ายๆเลยฮะมิลาโจวิชฮะเล่นบทเป็นทหารหญิง
ฮะ ทหารผู้นำ
ผู้พันเนี่ยแหละกำลังทำภารกิจที่เหมือนก็มีรถฮัมวี่หรืออะไรสักอย่าง something ของรถทหารเนี่ยหายไป
หายไป ก็ไปตามหา
ไปตามหาไปตามหาตามไปตามมาพบตัวเองหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่ง
อ่า มิติหนึ่งอ่า
งงงอะไรวะ
งงงเอ๊ะอะไรวะ
ทำไมมีแสงสีฟ้าวาบเข้ามาแล้วอยู่ดีกูปั๊บมาอยู่บนทะเลทราย
อ่า ซึ่งไม่ต้องการความเข้าใจและไม่ต้องการการอธิบายใดๆทั้งสิ้น
ครับ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาผ่านไปอีกสักระยะสักระยะสักระยะหนึ่งก็ได้มาเจอกับทางโทนี่จาของเรานี่เอง
อ่าซึ่ง partnership มันเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็เกิดเรื่องราวอุลุงตุงแนอุลุงตุงแนหาทางกลับบ้านจบ
ครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราเล่าได้
เราได้แค่นี้นะฮะอ่ะรีวิวไปเลยเป็นไงบ้างครับ
นะจุดๆครับ <laughs> ผมพูดตรงๆเลย ไอตอนที่เรารีวิวให้กับโซนี่เนี่ย
เออ
เราก็พูดความจริง
เราพูดความจริงเราบอกว่าพอ
นั่นแหละ
ดับเบิลยู เอส Anderson มึงทำกูอีกแล้วอะไรอย่างงี้
เพราะในแง่นี้นะครับ พูดเลยว่าถามว่าหนังเรื่องนี้มีข้อดีไหมมี
คืออะไรครับ
ไม่ใช่ไม่มี ข้อดีของมันคือซีนแอคชั่น
อ่าอันนี้คือจุดขายเลยคนชอบแอคชั่นไปดูเถอะครับ
นะ
ผมว่าคุณได้สิ่งที่คุณอยากได้แน่นอน
ครับ
พี่จาพนมเนี่ยเอาจริง
อ่าฮะ
ก็ choreography หลายอย่างผมก็โอเคประทับใจ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกว่ายังใช้พี่จาไม่คุ้มเท่าไหร่
เอานี้ในแง่ของ choreographer นะเข้าใจในแง่ของ character ถือว่าคุ้มผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้นนะ แต่ผมอาจจะตัดสินใจไปนิดนึงว่าแบบผมเชื่อว่าถึงเวลาจริงๆพี่จาก็อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นในเส้นเรื่องของ
เออ
Monster Hunter อะไรอย่างงี้
เออเออเออ
แต่ปรากฏว่าพอดูไปเออไปไปมามาเออว่ะเขาก็ใช้ประโยชน์พี่จาได้ค่อนข้างพอสมควรนะ ในแง่ character นะ
คือไอ้คำว่าใช้ประโยชน์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเป็นดอนจิกหัวใช้นะ
no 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 no
แต่ความหมายของเราคืออย่างนี้คือการใช้ประโยชน์หมายความว่าเวลาฮอลลีวูดเนี่ยเขา casting เนี่ยเขาไม่ได้
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
casting ว่าคุณเล่นบทอะไรได้
อ่าฮะ
เขา casting ว่าคุณน่ะเหมาะกับบทที่เราจะทำไหม
ใช่
อ่า
ซึ่งโอเค ไอ้ตรงเนี้ยมัน suitable พอดีอ่ะ
เออมัน suitable ก็แปลว่ามันเหมาะสมพอดี
อ่า เขาพูดง่ายๆว่าก็เหมือนมีการพลิกนิดนึง อารมณ์เหมือนจิกกัดนิดนึงนะ
อ่าอ่าอ่า
คุณเข้าใจความหมายผมแหละ
เข้าใจเข้าใจแต่ผมไม่กล้าพูดไง
จิกกัดอยู่นิดนึง โทนี่จาใน character หลาย ๆ ครั้งที่มันผ่านมาเนี่ยอารมณ์ประมาณไหน
มันจะ character นี้แหละ
รอบเนี้ยมันก็อารมณ์เดียวกัน
ใช่อารมณ์เดียวกัน
แต่เพียงแต่มันใช้ช่วงระยะเวลาของตัวละครเนี้ย
เออเออ
ที่ยาวนานขึ้น
ใช
และก็ดึงศักยภาพในแง่ของความเป็น
่
action star ถือว่าสำหรับผมถือว่าไม่ได้น้อยหน้ามิลาโจวิชเลย
พูดได้เลยว่าเป็นการหยอดน้ำพอดีหลุม
อ่าฮะ อือฮึ
<laughs> อันนี้ก็
โอ้โหใช้ศัพท์
อันนี้ก็พูดศัพท์ที่กูตั้งขึ้นมาเองเลยคือหลุมมันเล็กเท่าไหร่เนี่ยมันมีความลึกเท่าไหร่เนี่ยคือหยอดไปหยดนี้ปุ๊บแม่งพอดีเป๊ะคุณรีวิวเรื่องนี้ไปแล้วผมขอรีวิวเสริมนิดนึง
ครับ
สิ่งที่ผมอยากทำนะฮะหลังจากดูหนังประมาณสามสิบนาทีเนี่ย
อืม
ผมอยากจะเดินไปหาไม้เบสบอลนะอันหนาๆนะ
อืมอืม
หนาๆใหญ่ๆนะคนก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยมาลำมวยสู้กับพี่จาหรือเปล่าเปล่าเปล่าผมจะเอาไม้ใหญ่ๆย้อนเวลาไปเลยตอนที่เขาตัดต่อย
อืม เออ
ฟาดแม่ง
ฟาดคนตัดเนี่ยแหละ
คือกูอยากรู้ว่ามึงโดนผู้กำกับปั่นหรือมึงปั่นแกล้งผู้กำกับตอนแรกที่มึงตัดไปมันไม่ได้อยากทำอย่างนี้
เออ เออ
แล้วผู้กำกับด่าบอกว่าไม่มึงไปแก้มาเอาอย่างนี้
เออ
แล้วมึงก็เลยประชดผู้กำกับแล้วก็ทำซะ
ศัพท์ของคุณเรียกว่า jump cut
ศัพท์จริงๆคือ
อ่ะฮะ
คุณรู้ศัพท์จริงๆป่ะ
คืออะไร
เออแต่นี่ผมไม่รู้
เอา
แต่ไม่แต่แต่ไม่แต่ผมเคยดูรีวิวหนังเขาพูดเขาพูดศัพท์นี้อยู่เหมือนกันผมมาจำศัพท์นี้ไม่ได้
เออ
มันเป็น เทคนิคการทำ action scene ด้วยการพยายามที่จะหลอกคนดูว่ามีกล้องหลายตัว
อ่า อ่า
แล้วก็ cut ไป cut มา
อืม
ทำให้คนดูรู้สึกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากคราวนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของไอ้เทคนิคแบบนี้มันมาจาก
อืม
Bourne Identity Bourne Supremacy อย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็น
อืม อืม
signature อย่างหนึ่งที่มันกลายเป็นเหมือนกับไวรัสอะก็บางคนก็จะ success บางคนก็ชิบหาย
นะ
นะฮะกลับมาทำไมถึงอยากจะตีหัวคนตัดต่อ
ครับ
เพราะผมรู้สึกว่าผมอยากเห็นพี่จา choreography ในมุมที่กว้างกว่านี้
อืม
หลายๆ ครั้งเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูหนังเฉินหลง
อืม
เฉินหลงเนี่ยจะมีการวางกล้องที่เป็น main camera เนี่ยไว้กับ
อืม
close up
ครับ
main camera ที่มันเป็นกล้องวายเนี่ยเฉินหลงจะ
อืม
action เฮียหาอะไรก็ action ไปแล้วก็
อืมอืม
track ตามเฉินหลงเฉินหลงจะอยู่กลางกล้องแล้วก็
ครับ
track track ไปเพื่อให้ดูว่าเฉินหลงทำอะไรบ้าง
อ่า
แล้วส่วน close up เนี่ยจะใช้แค่ตัดเพื่อทำให้คนรู้สึกว่าฉากมันไม่น่าเบื่อ
มันจะมีรูปแบบเช่นมุมนี้เห็นด้านหลังเฉินหลง
เออเออ
มุมนี้เห็นด้านหน้าเฉินหลง
ใช่ก็ตัด
อีกมุมนึงเห็นด้านข้างเฉินหลง
เอาแค่นี้พอไม่ต้องตัดเยอะคราวนี้กลายว่าพอหนังเรื่องนี้ตอนที่มีการชกกันต่อสู้กันเนี่ยผมว่าหลายครั้งเนี่ยแม้กระทั่งการที่คุณจะต้องพยายามฉายภาพสัตว์ประหลาดเนี่ยมันตัวใหญ่เนี่ยพอสู้กันจริงๆแล้วเนี่ยคุณกลับไปทำให้มันกลายเป็นแบบ
อ่า อะไรอย่างนี้ ยุ่งยากซะเองอ่ะ
จำเออมันกลายว่ามัน jump cut จนขนาดของสัตว์มันมีความหมายอะ
เออ ใช่
เออแล้วพอถึงจุดหนึ่งคุณก็ใช้ซีนซ้ำๆอ่ะอ่ะคุณพยายามจะแสดงให้เห็นว่าทะเลทรายเนี้ยแม่งกว้างใหญ่มาก
อืม
แล้วก็มันมันหมดหวังอ่ะ
อืม
ให้หมดหวังคุณก็ถอยซีนออกมาให้เห็นว่านางเอกอยู่ในพื้นที่ที่ไอ้เหี้ยน้ำก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อืม อืม
มองภาพไหมเออแล้วคุณก็ไป
อืม
close up โอเคกูเข้าใจแล้ว
เออ อ่า
สักพักหนึ่งเวลาผ่านมึงเอาอีกแหละ
อืม
กับ location เดิมคือมึงต้องการอะไรกับการถอยบ่อยๆคือมึงถอย
เออ
landscape คือมันทำ landscape อะ
เออ
แต่มัน landscape เดิมไงมึงเข้าใจป่ะ
เออใช่
ไอ้รังพูดก็ไม่ได้อีกมัน spoil แต่มันก็ไม่ spoil มากหรอกไอ้รังสัตว์ประหลาดบ้าน่ะมันมีควันอยู่ออกจากปล่องด้วยนั่นเหมือนรังปลวกสัก
เออ เออ จอมปลวกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
จอมปลวก สักพักหนึ่งอ่ะโอเคนางเอกก็ discover นู่นนี่นั่นมีการคุยกันนู่นนี่นั่นสักพัก
เออ อ่า
พอซีนใกล้ๆจะ action มึงถอยมาอีกแล้ว
เออ
มีอะไรใหม่
ต้องการอะไรจากผมอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> คือแบบ
คุณต้องการจากผมคุณต้องการให้ผมลุ้นระทึกหรือคุณต้องการให้ผมรู้สึกแบบรู้สึก
มันเออมัน
เราเป็นองค์ประกอบในหนังเหรอ
มันร้อนนะ มันร้อนนะแล้วก็มันไม่ค่อยมีที่ไปอ่าโอเคเข้าใจละนางเอกก็ร้อนเหงื่อแตกมาอ่ะกูโอเคละสักพักมันมาอีกแล้วมันร้อนนะแล้วก็ไม่มีที่ไปด้วย
เออ คืออย่างนี้ไอสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยคือคุณคิดว่าคุณกำลังเล่าเรื่องหนังแบบ Unbroken หรือ Castaway เหรอนึกออกปะ
ใช่คือ
เออ
พอ ดับเบิลยู เอส Anderson เนี่ยเขาจำเจกับซีนบางซีนมากเกินแล้วเขาพยายามที่จะเล่าอะไรที่แบบคือไม่ต้องพูดเรื่อง
อืม
plot hole นะ
อืม
เละเทะ หลายหลายครั้งงงว่า
อืม
มึงทำมึงไม่อ่านบทกันเหรอวะคือมึงอ่านบทกันป่ะเนี่ย
เออ
หรือใครเขียนบทสักพักพอเห็น screenplay writing พอ ดับเบิลยู เอส Anderson โอ้อีกนิดนึงนะคนตั้งเก้าอี้พอ ดับเบิลยู เอส Anderson คนเซตไฟพอ ดับเบิลยู เอส Anderson มิน่าล่ะโซนี่มันถึงให้มึงทำ
โอ้ทั้งเรื่องเลย จ่ายจ่ายแพงหน่อยแต่ได้ฟังก์ชันครบ
<laughs> เอาเมียมาเล่นด้วย
โอ้การเงินอยู่ในครอบครัวไม่ไหลไปไหนเลย
มึงเอาลูกมาด้วยกูจะไม่แปลกใจเท่าไหร่เลยไม่ต่างอะไรจากอะไรนะอาฉลองเอาลูกมาปิ้งไก่ในในในที่หนังทุกเรื่องเลย
เออ
นี่คือพอดับเบิลยูเอส
พอดับเบิลยูเอส
ภักดีวิจิตรแอนเดอร์สัน้
โอ อย่างนี้นี่เอง
แน่นอน เฮ้ยอย่าลืมมีซีนปิ้งไก่ป่ะ
ใช่
โอ๊ยตายแล้ว
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นไอเดียพี่จาเสนอหรอถ้าเกิดเสนอขึ้นมาแล้วฮาเลยทีเดียว
แต่ช่างมันอ่ะเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนว่า
เอางี้ ในเมื่อพูดถึงพอ ดับเบิลยู เอส
แม่งงง
แอนเดอร์สันแล้วอ่ะในมุมของผมนะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ไม่ใช่ครั้งแรกเขาด้วย คือไงคือผมพูดตรงๆนะคือ Resident Evil ผมก็เคยบ่นแกมาหนักมาก
แล้วบทเรื่องเดียวกันด้วย
บ่นเยอะมากอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าแบบยังจมปักอยู่กับ Resident Evil ผมพาไปอีกที่หนึ่งก็ได้ Death Race ที่เป็นเจสันสแตมอ่ะ
อ่าเจสันสตันแทมอ่า
นั่นแหละ อารมณ์เดียวกัน คือถ้าเกิดเราคิดว่า Death Race เนี่ยคือเรื่องราวของการขับรถแข่ง
เออ
รถซิ่งมรณะ
เออ
คนจะฆ่ากันตาย ระหว่างรถคันนั้นคันนี้อะไรเงี้ย
มันก็ก็ชื่อ Death Race ใช่ไหม
คือเข้าใจแล้วว่าแบบโดยโดยความมันของมันอ่ะโดยความดุและอุเดือดของมันอ่ะมัน
เออ
แค่รถมันสู้กัน มันก็มันในตัวของมันอยู่แล้ว
เออเออเออ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นของพอล วี เอส แอนเดอร์สันในหนังนั้นคืออะไรการตัดฟับ วับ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  วับวับ
อ่ะไม่ต่างจากหนังที่กูเพิ่งดูมาล่าสุดนั่นแหละ
นี่แหละประเด็นคือมึงครับมึงจะตัดรัวเพื่อ
ประชดอ่ะมึงทำประชดอ่ะตอนเข้าไปดูหรือเครดิต Editor Monster Hunter Paul ดับเบิลยู เอส Anderson โอ้โหอีดอก
เจ็บปวดเล
มึงจะรับกี่งาน
ยนะอ่ะเราบ่นพอ ดับเบิลยู เอส แอนเดอร์สันมาพอแล้ว
อ่าพอแล้วครับ
เรามาคุยกันในมุมอื่นบ้างดีกว่าถ้าเกิดเอาพูดตรงนักแสดงนะถ้าเกิดเมื่อกี้เราพูดถึงโทนี่จาไปแล้ว
พี่จานพอแล้ว
อ่ะ
คิดว่าเขาสามารถ serve character ได้แค่นี้แหละ
โอเค
อันนี้แค่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันน้อยนะ
อ่ะฮะอือฮึ
บทมันให้แค่นี้
อือฮึ
พื้นที่สื่อมันให้แค่นี้มาพูดถึงมิลล่าโจวิชกันดีกว่า
ในมุมมองของผมนะมิลล่านะคือนางอะถามว่าโดยมาตรฐานการแสดงของนางอะเป็นสิ่งที่ผมพอรู้อยู่แล้วว่านางประมาณไหนไม่ใช่นางเล่นหนังไม่ได้นะ
เออ
นางเล่นหนังได้นางสามารถรับบทนำได้เป็นอย่างดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน
เออ เออ
Resident Evil หรือกระทั่งมาในเรื่อง Monster Hunter เนี่ยก็คือนางคือเมนหลักของเรื่องเป็นเมนหลักที่สามารถพาหนังเดินทางไปกับเรา
เออ เออ
แต่ในการเดินทางไปกับเราเนี่ยถามว่าเราอะรู้สึก in deep กับตัวละครนี้ไหมไม่
เพราะนางเล่น character เดียวกันกับ Resident Evil ถ้าแบบว่าเปิดเรื่องมาแล้วบอกว่ากูชื่ออลิสนี่กูจบแล้ว
ต่างกันแค่ว่าโอเคไอความสามารถ performance ของนางระหว่างอลิสกับบทบาทเนี่ยมันไม่เท่ากัน
มัน power level ไม่เท่ากัน
อ่าคนเนี้ยอาจจะยังดูความเป็นคนหน่อยแต่ก็ติดเวอร์อยู่ดี
แต่ก็ เหมือนกันนะ
เข้าใจเข้าใจนั่นแหละก็ยังติดเวอร์อยู่ดีอย่างส่วนตัวผมมันมิล่าโจวิชถามว่าโดยความความงามของนางอะโอเคมันอาจจะพอให้เราแบบหลอกตาให้เรารู้สึกแบบ
เอ อ
ความสวยก็แค่ความสวยไง คือสิ่งที่เราต้องการจากตัวละครหนึ่งตัวละครเนี่ยที่โดยเฉพาะเป็นตัวละครนำคือการที่เราอ่ะรู้สึกร่วมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครเนี้ย
เออ ก็คือเรื่องที่เราพูดไปในเทป
เออ
Wonder Woman
นั่นแหละ
คือ characterization
อ่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ความรู้สึกกับตัวละครเราต้องต้องดูหนังที่ให้
อือฮึ
depth ให้ให้ความลึกกับตัวละครนั้นๆก่อน
ใช่ ซึ่งอันนี้
เราถึงจะได้อิน
อือฮึ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่มี
เออ แล้วผมบอกเลยนะ
เออ
ไม่ spoil แล้วกันแต่ผมจะบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนจะ
อ่าฮะ
reduce ตัวละคร ก็คือลดจำนวนตัวละครลง แต่สุดท้ายเนี่ยพอมันเกือบจะท้ายเรื่องเนี่ย
อือฮึ
โห มันมาเป็นดอกเห็ดเลย แล้วแบบ <laughs> คือ
ใช่ คุณอุตส่าห์แบบ คุณอุตส่าห์สร้างทางเลือกในการที่ทำให้หนังไม่ระยงระยางขนาดนั้นแล้วอยู่ดีๆ
ใช
คุณก็ดึงอี
่อยู่ดีก็อะไรก็ไม่รู้
พวกนี้กลับมา
แล้วคุณก็แบบยัดอะไรมา
อ่ะ
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปแคร์คนพวกนี้
ก็ผมพูดตรงๆนะ ไอ้จุดที่ตัวละครระหว่างมิลล่ากับโทนี่จายังอยู่ด้วยกันสอง สองคนเนี่ย กับสัตว์ประหลาดที่มีอยู่ประมาณ อยู่ประมาณนึงอ่ะ
สองสามตัว
มันยังพอโฮเราได้นะ แต่พอมันมาถึงจุดที่เอาตัวละครที่
อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมไม่ไม่พูดแล้วอ่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือมันมั่วหมดอ่ะ
ดึงกลับมาเนี่ยแล้ว เพื่ออะไรวะแล้ว
โอ้โห
แล้วกลายเป็นว่ามันแล้วมันกลายเป็นสร้างบั๊กให้กับหนังแบบมหาศาลอีก ไอ้คนกลุ่มเนี้ย
อีกมหาศาลแล้วก็พอองค์สุดท้ายเนี่ย
เออ
องค์บากไม่ใช่
ไม่ใช่
องค์สุดท้ายเนี่ยนะเป็นช่วงเวลาที่อะไรของมึงอ่ะ คือมาอะไรกันเยอะแยะแบบไอ้จะป้าจะป้าจะป้าเย่ คือ มึงไปเอาจิลวาเลนไทน์มากูยังไม่ตกใจเลย จริง มึงไปเอาเนมิซิสมายืนเนี่ยกูยังไม่งงเลย พูดมาเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรดี เอางี้เดี๋ยวเราจบด้วยคะแนนแล้วกัน
ครับ ครับ
หนังเรื่องนี้นะ ใครชอบแอคชั่นมันสะใจไปดูผมพูดทุกคลิป
ครับ
เวลาเราคุยกันเนี่ย เราด่าหนังเนี่ย เราบอกตลอดเลยว่าบอกกับใคร เราไม่ได้บอกคนคนนั้นโง่ หรือคนคนนั้นไม่ดีเราแค่บอกว่าแต่ละคนเสพหนังไม่เหมือนเรา
อืม อืม อ่า
เราเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมกับคุณด้ามีจุดร่วมเรื่องกันเรื่องหนึ่งเราอินกับ
อืม
character ที่ดี
อือฮึ
เรา invest กับ character ที่ละเอียดที่มีความรู้สึกเยอะๆ
อือฮึ
เพราะเราชอบ เราชอบที่จะไปกับหนัง
อืม อือฮึ
เออ ในขณะเดียวกันเราไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการหนัง แต่เราเป็นคนที่อยากนั่งอยู่ในใจของคนที่อยู่ในหนัง
คือคุณมอบหมายให้เราเป็นผู้สังเกตการณ์ observer ได้ ไอ้การที่เราเป็น observer ให้คุณเนี่ย คุณก็ต้องให้ตัวละครรายละเอียด detail บางอย่างที่เราไม่รู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มัน sync กันได้กับเราอะ
มันซิงก์กันได้นิดนึง อันนี้คือ
นิดนึง นิดนึงเองดี
อันนี้ในมุมของพวกเราดังนั้นเนี่ยผมจะบอกในมุมของ
อืม อ่า
observer คือถ้าสมมติว่าคุณเป็น
ครับ
observer คุณชอบดูหนังเพื่อความบันเทิง
อืม อืม
ชอบดูคนตบตีกันต่อยกัน
อืม
มันมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ บางคนผมก็ชอบอะผมก็เคยผมก็ชอบเหมือนกันนะ
อ่ะ ใช่ เออ
ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้โอเค
อือฮึ
มันมีแอคชั่นที่ทำให้คุณรู้สึกแบบหายใจหายคอไม่ทัน บางทีก็เขาเรียกว่ามี
อืม
jump scare ที่เป็นลายเส้นของ Resident Evil แหละ
อ่าฮะ
ของของที่พอล ดับเบิลยู เอส แอนเดอร์สันชอบทำอะ
ใช่
ก็ก็ก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันมีความลุ้นเป็นความคิดอะไรเยอะๆในการที่แบบว่าจะแก้ปัญหาแต่ละอย่าง
อืม อือฮึ
ก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าในมองในมุม character ผมกับคุณด้าไม่ให้ผ่าน
อืม
เพราะว่าให้ผ่านแค่สองคนที่รู้สึกว่าโอเคมันเคมีมันเริ่มดีแล้วแต่องค์ประกอบรวมๆอ่ะมันดึงเปะปะไปหมดมันดึง
อืม อื
character เนี้ยจนกลายว่า character ที่ดันดูมีอนาคต
อืม
กลับโดนดึงซ้ายขวาจนจนมันเดินไม่ได้อะ
มันเสียรูปอ่ะ
มันเสียรูปไปหมด
เออ
อ่ะประมาณนี้คุณด้าให้คะแนนเท่าไหร่ให้เลย
หกเต็มสิบ
อ๋อนี่คุณด้าปานีให้หก
อืม
ผมให้ห้า
อืม
ผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ห้าที่ผมให้อ่ะคือประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีแรกมันมีความตั้งใจนะ
อืม อืม
มีความมุ่งมั่นจะทำบางอย่างแต่พอหลังจากนั้นที่เหลือผมรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยมันซ้ำละเฮ้ยมันไม่ใช่เว้ย
อืมอืม
แล้วคือบางทีหลายๆครั้งเนี่ยมันเหมือนกับทำให้หนังมันยาวขึ้นโดยไม่จำเป็น
อ่ะแล้วส่วนที่ผมได้หกเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้หมดแล้ว
เออ
อารมณ์ของคนถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เล่นเกม Monster Hunter ในมุมมองของผมส่วนตัวผมเนี่ยที่ไม่ได้เล่นเกมมาก่อนเนี่ยผมจับสังเกตผมจับพฤติกรรมบางอย่างที่หนังค่อนข้างเอาใจคนเล่นเกมนะแต่อันนี้มุมมองของผมไงไม่ได้ไม่ได้ไปด่วนตัดสินว่าโอเคคนที่เล่นเกมแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันน้อยกว่าก็ได้นะอะไรอย่างนี้นะ
อืม เออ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 
แต่ในมุมมองของผมผมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะตอบโจทย์คนที่เล่นเกม
ใช่อาจจะ
อยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละ
อยากเห็นไอ้ตัวพวกเนี้ยมาเป็นตัวจริงเหมือนตอนที่เราดู Justice League อ่ะ
อ่า อืม
ผมบอกคุณด้าว่าผมมีความสุขนะที่ได้เห็นทีมเนี้ยแม่ง
อืม
grouping กัน
อืม
คือ Hall of Justice การ์ตูนสองมิติเข้าใจไหม
อ่า เข้าใจ
เนี่ยผมก็คิดว่าความรู้สึกแบบเนี้ย
อ่า
มันมีในหัวจิตหัวใจของคนที่เล่นเกม
ก็นั่นแหละคือถ้าเกิดเรามองในมุมของมองแทนของคนที่เล่นเกมเราอาจจะรู้สึกโอเคกับหนังนะ
อ่า อาจจะ happy อาจจะ happy
อ่าผมอะมองในแง่ถ้าเกิดผมเป็นคนเล่นเกมนี้
เออไถนั่งไถเกมนะ
ถ้าเกิดเล่นไปกับหนังเนี่ย อย่างที่บอกอะหกสิบนาทีแรกโอเคเลยเรายังพอแบบเราเรายังอยากจะ
เออ
enjoy กับการจับจอยมันไปได้แต่พอผ่านไปสามสิบนาทีหลังเนี่ยอันนี้คือ
จับจับต้นชนปลายถูก ไม่เอาแล้ว
โยนทิ้งเลย
เออประมาณนี้
ไม่เอาแล้ว โอเคมึงอยากทำอะไรทำตามสบายแล้วกูก็รอแค่เวลาที่จะออกจากโรง
โอ้ยแล้วก็เจ็บปวดไปออกไปเสร็จปุ๊บเจอพี่จาไม่กล้าคุยกับพี่จาเลยกลัวแกจะแบบงอนถ้าเราจะพูดอะไรจริงๆไปแล้วเดี๋ยวแกมาตามจับทีหลัง
นะ รักนะครับพี่จา
ผมเชื่อว่าแกไม่ได้ดูหรอกแล้วก็ทางโซนี่ไทยก็ขอร้องนะอย่าดูเลย
ไหว
<laughs> โอ้ยพอเล่นพอเล่น
สำหรับ Nerd Review
ลาไปก่อน
Monster Hunter นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงมารีวิวมาคอมเมนต์กันได้นะครับใน
ห้าหก
NerddoTube ของเรารวมถึง Facebook Nerddo นะครับขอให้ทุกคนสนุกสนานกับหนังละกันนะครับถ้าเกิดสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับจบไปก่อนสำหรับวันนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับ
Stay here. I'll be back.